สวัสดีครับสำหรับข่าวล่าสุดนะครับประจำวันที่ 2 กันยายนนะครับก็คือว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขามีเนี่ยเตรียมให้ลงทะเบียนนะครับเพื่อรับเงินคนละ 3,000 บาท ทีนี้เนี่ยรายละเอียดของโครงการหรือว่าความน่าจะเป็นเนี่ยของโครงการนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ เป็นมาตรการที่เอาไว้ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับในโครงการนี้เนี่ยก็คือ 1 ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับแต่ว่าเนี่ยอาจจะเป็น 20 ปีขึ้นไปนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการคาดเดานะครับเนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยอาจจะเริ่มจริงๆเนี่ยประมาณเดือนตุลาคมนะครับ2คือแน่นอนต้องเป็นคนไทยนะครับ3ก็คือ การใช้งานเนี่ยอาจจะต้องกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันนะครับหรือนะครับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับโดยนะครับมาตรการนี้เนี่ยเขาจะกำจัดสิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ 15 ล้านคนนะครับโดยเขาจะให้เงินช่วยเหลือเนี่ยเป็นจำนวนคนละ 3,000 บาทนะครับหมายความว่าตลอดโครงการนี้เนี่ยจะมีเงินเนี่ยอยู่ทั้งสิ้น 45,000 ล้านบาทนะครับนั่นเองทีนี้เนี่ยมาดูแล้วก็วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของโครงการนี้กันบ้างนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบของลักษณะไหนนะครับ จากการคาดเดานะครับจากโครงการที่ผ่านมานะครับเรียงตั้งแต่ชิมช็อปใช้มานะครับหรือว่าโครงการไหนๆก็แล้วแต่นะครับคาดเดาว่านะครับโครงการนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน่าจะเป็นโครงการที่คุณเนี่ยจะต้องลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะ create เว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งเนี่ยขึ้นมานะครับอีกเว็บไซต์หนึ่งเพื่อให้คนเนี่ยไปลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับหรืออาจจะมีวิธีการอื่นๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะต้องรอติดตามอัปเดตข่าวสารกันต่อไปนะครับ2ก็คือหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับแน่นอนวิธีการจ่ายเงินหรือวิธีช่วยเหลือเนี่ยอาจจะต้องใช้งานเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ <coughs> ในการที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็3นะครับลักษณะการใช้จ่ายเงินของตัวนี้เนี่ยก็คือ รัฐเนี่ยให้ 3,000 บาทก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นในรูปแบบของการช่วยจ่ายนะครับเช่น คุณเนี่ยจ่าย 50% นะครับทางรัฐเนี่ยจ่ายให้ 50% คล้ายๆกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับที่คุณเนี่ยจ่าย 60% รัฐช่วย 40% นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในลักษณะของ 50-50 นะครับก็คือสมมุติว่าของเนี่ยมูลค่า100 บาทคุณเนี่ยจ่ายเพียงแค่50 บาทรัฐบาลเนี่ยช่วยในส่วนที่เหลืออีก50 บาทให้นะครับโดยนะครับลักษณะโครงการเนี่ยเขาบอกว่าจะกำจัดวงเงินนะครับให้คุณเนี่ยใช้จ่ายได้วันละไม่เกิน 100 ถึง 250 บาทต่อวันนะครับแล้วก็ตลอดมาตรการนะครับต่อ1คนนะครับจะต้องไม่เกินคนละ 3,000 บาทนั่นเองนะครับก็ง่ายๆถ้าเกิดว่าท่านเนี่ย ใช้จ่ายวันละ100หรือว่ารัฐบาลเนี่ย ช่วยเนี่ยวันละ100บาทนะครับ คุณเนี่ยก็สามารถใช้จ่ายได้ประมาณ1เดือนนะครับ30วันนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ประมาณนี้นะครับนะ ก็มาตรการนี้นะครับจะเริ่มเนี่ยภายในเดือนตุลานะครับก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการลงมติผ่านทางครม.นะครับซึ่งน่าจะใช้เวลาเนี่ยหลังจากวันนี้เนี่ยประมาณ2สัปดาห์นะครับน่าจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับว่าลักษณะโครงการเนี่ยจะเป็นในลักษณะไหนนะครับยังไงเนี่ยติดตามข่าวสารเอาไว้นะครับก็วงเงินตลอดโครงการอย่างที่บอกเนี่ยอยู่ที่ 45,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับสำหรับโครงการนี้ก็ยังไงเนี่ยก็ฝากกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อติดตามข่าวสารแล้วก็รายละเอียดของโครงการนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ